การกลับมาสานต่อเรื่องราวของ Beetlejuice เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่คาใจของเจ้าพ่อภาพยนตร์สุดแปลกแหวกแนวอย่างทิมเบอร์ตัน เมื่อเขาสามารถนำพาให้ตัวภาพยนตร์ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านรายได้ และคว้ารางวัลออสการ์ได้สำเร็จ และการเป็นแม่แบบให้กับการออกแบบตัวร้ายสุดไอคอนิกต่างๆ ในภาพยนตร์เรื่องต่อมาของเขา แต่ด้วยจังหวะเวลาและโอกาสทำให้เขาต้องหันไปโฟกัสกับภาพยนตร์ระดับโลกอย่างแบทแมนและได้เก็บเจ้าผีร้ายลงกรุจนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ผู้กำกับทิมเบอร์ตันจึงได้ทาบทามมือเขียนบทที่เคยร่วมงานกับเขาในซีรีส์สุดพิลึกอย่าง Wednesday มารับหน้าที่ถ่ายทอดวิสัยทัศน์สุดแหวกแนวของเขาอีกครั้ง ผสมกับงานด้านภาพของผู้กำกับภาพที่เคยฝากผลงานไว้ในภาพยนตร์ไอ้หลามบุกอย่าง Meg two The Trench หรือภาพยนตร์ฆาตกรรมบนรถไฟอย่าง Murder on the Orient Express พร้อมทั้งทีมงานที่คุ้นเคยอย่างผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายเจ้าของรางวัลออสการ์คอลลีนแอตวูดจาก Alice in Wonderland และนักแต่งเพลงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์แดนนี่เอลฟ์แมนที่เคยร่วมงานกันใน Big Fish และ Batman จนกลายเป็นส่วนผสมของการสร้างภาพยนตร์สุดพิศวงของผีช่างจ้ออย่าง Beetlejuice ได้อย่างลงตัว ในส่วนของนักแสดงถือว่าเป็นการหวนคืนบทบาทที่เคยสร้างชื่อเสียง และแจ้งเกิดให้กับไมเคิลคีตันกับบทบาทของคุณผีช่างจ้อ Beetlejuice ซึ่งการกลับมารับบท Beetlejuice ในครั้งนี้ เขายังมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นภายในเรื่อง และบัดนี้ขอเชิญทุกคนไปพบกับคุณผีจอมเจ้าเล่ห์ที่กลับมาสร้างความสยองปนเสียงฮาอีกครั้ง ถ้าพร้อมแล้วเรียกชื่อมันไปด้วยกัน
Thank you all for coming to this special occasion, but right now we'd like a little privacy.